เอาพ่อกลับไปแล้วเหรอ
ฮะ
พ่อกลับไปแล้วเหรอ
ไปแล้วครับ
พ่อไปแล้วที่ว่าพ่อกลับมา
อ๋อ
ขอบคุณพระเจ้าครับ
นี่อาทิตย์ที่สองไง
คุณพ่อไปถึงเมืองไทยปลอดภัยแล้วครับ
อ๋อแล้วไปถึงแล้ว
ถึงแล้วครับ
ไปเมื่อไหร่อะวัน
อืม
ไปเมื่อกี้
อังคาร
<laughs> ไปวันพุธครับ ไปวันพุธครับ
อ๋อ
แล้วเห็นอาจารย์บอกว่าอีกสองอาทิตย์พ่อกลับใช่ป่ะอาทิตย์นี้อาทิตย์ที่สองพฤหัส
สองอาทิตย์ สองอาทิตย์ปุ๊บเดียวนะครับ แต่เขาอยู่มาทั้งหมด สามเดือนกับ สิบเจ็ด วันสิบแปดวัน
เร็วนะ อืม
นะครับ ก็ขอพระเจ้านะครับ ตอนแรกกะว่าจะอยู่ สาม เดือน
กลับแล้วเหรอ
แถมไปอีก สิบแปดวัน
กลับแล้วแม่
ครับ
ถึงเมืองไทยแล้วแม่
ถึงเมืองไทยแล้วครับ เดี๋ยวจะมาอีกแล้วครับเนี่ย
จริงป่ะ
ไม่ใช่ เดี๋ยวธันวา คิดว่าธันวาปีหน้าครับ
อืม
ครับ ปีนี้เดี๋ยวยังไม่ทันถึงปีใหม่ละ เป็นปีหน้าแล้วกันนะครับ ขอบคุณพระเจ้าวันนี้เรามาเจอกันอยู่ในช่วงนะครับ ช่วงนี้กำลังจะถึงอีสเตอร์แล้วนะครับ ก็เป็นช่วงที่อยากให้เราเตรียมใจเราที่จะ
To the Easter is
ได้ฟังพระ วจนะพระเจ้าเกี่ยวกับเรื่องของพระเยซูคริสต์นะครับ
so the thing that we
เช้าวันนี้ อยากจะมาพูดถึงเรื่องของคำพูดสุดท้ายที่พระเยซูคริสต์พูดบนไม้กางเขนนะ
learn the last word of
ครับเราจำได้ไหมครับพระเยซูคริสต์พูดคำสุดท้ายว่าอะไร
the Lord. You remember
สำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้วนะครับ
what did he say?
ในยอห์นบทที่
Yeah, finish.
สิบเก้า ข้อ สามสิบ นะครับยอห์นบทที่
So in John chapter
สิบเก้า ข้อสามสิบ นะครับ ผมอยากจะอ่านให้เราฟังนะครับ
John
เมื่อพระเยซูทรงรับน้ำส้มองุ่นแล้ว
twenty
พระองค์ตรัสว่าสำเร็จแล้ว และทรงก้มเสียนพระเศียรลงสิ้นพระชนม์นะครับ
nineteen.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะพระองค์ที่จะเป็นจริงในชีวิตของเรา
Thirty. The Lord we pray that uh,
พระเจ้าจะ ใช้พระวจนะ พระเจ้าตอนนี้ใน การ
word will become
สร้างเราเสริมเราปรับปรุงแก้ไขชีวิตของเราให้ดีขึ้น
to
และเราเองจะเชื่อฟัง
correct strengthen
พระองค์จากพระวจนะของ พระองค์
and we will obey
เราอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน
in Jesus' name.
เวลาเราพูดคำว่าสำเร็จแล้วเราคิดถึงอะไรบ้าง ครับ
So we say the word finish.
เวลาไหนครับที่เราจะใช้คำนี้สำเร็จแล้ว
When
เสร็จงาน
เสร็จงาน
we say this word,
เราเสร็จทุกอย่างแล้ว
ครับ ลองคิดกลับไปเป็นตอนเด็กครับ พอเรา เรียนหนังสือจบเป็นไงครับ
think our job,
ก็สำเร็จ
เสร็จ
and then
ผม
แล้ว
จบแล้ว
คิดว่าแบบ
usually we say this word
เรียนจบแล้ว
ดูในหนังฝรั่งนะโยนหมวกกันโอ้จบแล้วดีใจใช่ไหมครับ
for on the graduation
ขว้างรองเท้าทิ้งบ้าง
you remember
นะครับสำเร็จแล้วจบแล้ว
throw the hat
หรือถ้า เป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาได้งานทำเลยครับ เริ่มสมัครงานครั้งแรก โอ้พอเขารับเราเข้าไปครับ สำเร็จแล้วได้งานแล้วดีใจ หรือว่าช่วงมีแฟนมีความรักเริ่มจะตกลงกันอะไรได้ปุ๊บพอผู้หญิงตกลงแต่งงานหรือผู้ชายขอเราแต่งงานไปครับสำเร็จแล้วแผนที่เราวางไว้ ทุกอย่างเป็นเรื่องของความชื่นชมยินดีใช่ไหมครับ ประสบความสำเร็จ ผมคิดว่าหลายคนที่เตรียมแผนจะ
Joy.
เกษียณ พอวันหนึ่งธุรกิจเข้าที่เข้าทาง
When we say this word, usually
พอได้เกษียณแล้วเป็นครับ
happiness.
สำเร็จแล้ว โอ้ โหได้พัก
But usually when Jesus
ถึงวันนี้แล้ว
ได้รับใช้พระเจ้าได้ทำอะไรมากขึ้น
said this word, uh, he said on while he was on the cross.
แต่ว่าพระเยซูคริสต์พูดคำว่าสำเร็จแล้ว
Yeah, it's mean victory.
ขณะที่พระองค์อยู่บนไม้กางเขน เราเหลืออีกแค่อาทิตย์ อาทิตย์หน้านี่นะครับเป็นอาทิตย์ที่ห้าแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็อีกศุกร์หนึ่งจะเป็นศุกร์ประเสริฐแล้วนะครับ
Yeah.
เราเหลืออีกแค่อาทิตย์กว่าๆนะครับเราจะเข้าสู่ช่วง
Yeah.
Thank you sir.
เวลา ที่เราเองต้องถือว่าเป็นช่วงที่เศร้าหมองในชีวิตของเราสำหรับพี่น้องแคทอลิกหรือหลายหลายพวกนะครับวันศุกร์ประเสริฐจะเป็นวันที่
Good Friday.
เขาแต่งกายด้วยความ
It's the night that
ทุกข์เศร้าใช่ไหมครับเพราะว่าระหว่างเวลาอาทิตย์นั้นนะครับเป็นอาทิตย์สุดท้ายที่พระเยซูจะทานอาหารมื้อสุดท้ายกับ
Jesus suffered.
สาวกของพระองค์
He has last supper
ก่อนที่พระเยซูคริสต์จะถูกจับ
with his disciples
ถูกเฆี่ยน
before he was
ถูกทรมาน
arrested,
และถูกตรึงที่กางเขนลองคิดดู
suffer,
ครับถ้าชีวิตเราเป็นถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของผมครับ
crucified on the cross. So suppose if
ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเราทุก
today is the last day of
คน
อืม
ที่เราจะอยู่บน
us,
โลก
what we will feel, what we are feeling.
แล้วเราจะทำอะไร ถ้าอีกสองอาทิตย์เราจะตายครับถ้ามี หมอบอกว่า
Suppose if we know that uh, tomorrow we will die.
ผมยกตัวอย่างเอแล้วกันนะครับเอไกลที่สุดเอครับอีกสองอาทิตย์เอจะต้องตายครับ
Yeah, sorrow we will feel.
เวลาเหลืออยู่แค่อาทิตย์กว่าๆเนี่ยครับ
Yeah.
อีกศุกร์หนึ่งแล้วศุกร์หน้าเนี่ยจะตายแล้วล่ะครับ
Yeah.
เราจะทำอะไรครับ
Mm.
เราจะต้องจัดแจงเ ตรียมตัวใช่ไหม
What we will do,
ครับ
we have to
เราอาจจะเขียนพินัยกรรมที่เราไม่ค่อยมี
prepare
ไม่มี เลย
so many things.
ไม่มีเลยเอบอกเอไม่มีพินัยกรรม
ไม่มีเลย
No standard have
เลยเอจะ เขียนว่าหนี้สินทั้งหมดที่เอมีอยู่
ยกให้
Yeah.
ยกให้ใครดี
ยกให้ใคร
ยกให้แบงค์
ยกให้แม่
ยกให้แม่
แม่ไม่เอา
คืนให้แบงค์ไป
แม่ไม่เอา
Maybe we have to
แม่ บอกไม่รับ
make a
ครับแต่ว่าอะไรที่เรามีอยู่ตอนนั้นถ้าเกิดเราพอจะมีบ้างเราคงคิดว่าเราจะจัดแจงยังไงใช่ไหม
will or
นึกถึงลูกถึง
ครับ
prepare
หลานหรือ
แต่
นึกถึง
family
แต่
ลูกถึงหลาน
ทางไหน
แต่ถึงเวลา
to
ครอบครัวถึงไหน
นั้นอาจจะ
our kids,
อืม
ไม่สบายหนักคิดไม่ออก
our friend.
คิดอะไรไม่ออกแล้วนะ
อืมสองอาทิตย์สมมติจะตายเงี้ยมันทำอะไรไม่ได้แล้วอาจารย์
ครับครับ ครับ
Day tomorrow.
ผมต้องคิดว่าถ้าอีกสองอาทิตย์ผมจะตายผม จะจัดแจงพี่
We don't know about that we will die.
แต๋วครับ ช่วยขอน้ำผักให้ผมกินเป็นครั้งสุดท้าย หรือว่าต่อไปถ้าผมไม่ได้ผมจากโลกนี้ไปแล้วพี่แต๋วช่วยนำสองครั้งต่อเดือนได้ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยเอ๋ช่วยมานำต้นเดือนได้ไหมครับเราคงจะจัดแจงทุกอย่างที่เราเองจะแบบจะไม่มีโอกาสได้ทำแล้ว
เพราะคนเพราะฉะนั้นคนที่เขารู้ตัวว่าจะต้องตายวันนั้นวันนี้
ครับ
มันมีความทุกข์ทรมานใช่ไหม
เป็นคนทุกข์ทรมานครับเป็นความ
ทรมานมาก ความทุกข์
ไม่รู้ดีกว่าเนาะ
เหมือนนักโทษที่เขา
ครับ
หลังวันที่เขาจะประหาร
ครับ
เขาก็กินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับ
กินไม่ลงแล้ว นอนไม่หลับ
He said
แต่ถ้าเขาทำใจ
อะไรก็ไม่อร่อย
prisoner
ได้ถ้าเขารู้จักพระเจ้าเขาก็
when before they
ต้องกินให้อิ่มนอนให้หลับ
กินให้อิ่มนอนให้
know that
เพราะถึงวัน
หลับ
is the day to die
นั้นไปสบาย
ครับใช่ครับมันอยู่ที่ท่าทีของ
tomorrow, he can eat not eat anything.
คนนั้นใช่ไหมครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดเรารู้ว่าเราเหลือเวลาไม่มากแล้วเนี่ย
แต่ทำใจไม่ได้
Prisoner
เราคงต้องเตรียมตัวจัดแจงหรือบางทีก็ต้องคอยนั่งกังวลอยู่ว่าเมื่อไหร่จะถึงวันนั้นจะเป็นยังไงใช่ไหมครับ
we can request
ก่อนหน้านั้นพระเยซูคริสต์ครับก่อนที่พระองค์จะไปที่กางเขนนะครับพระเยซูโดนครับ
I
อืม
โดนโบยตี
โดยตีอ่า
เรารู้ใช่ไหมครับว่าการจะตรึงกางเขนเนี่ยครับก่อนหน้านั้นมันจะต้องมีการ
Before
ตีก่อนการเฆี่ยนผู้กระทำผิด
to reach to the Roman law
พวกโรมันนี่นะครับเคยตีคนสี่สิบครั้งครับแล้วเขาตาย
before the crucifixion, crucifixion, they have to,
โรมันก็เลยตีแค่เหลือกี่ครั้งรู้ไหมครับ
the prisoner has to Be
สามสิบเก้า ก็พอ
thirty,
โรมันบอกว่าจะไม่เฆี่ยนตีเกินสามสิบเก้านะ
thirty-nine, thirty-nine feet.
เพราะว่าถ้าตีสี่สิบทีแล้วอาจจะตายได้นั้นตีแค่สามสิบเก้าแต่วิธีตีของพวกโรมันเนี่ยครับเขาจะใช้แส้ ถ้าเราเคยไปดูหนัง
อืม แซ่โก
The
แส้ที่ตรงปลายมีตะขอหรือมีกระดูกแหลมหรือมีอะไรสักอย่างหินก็ได้ที่แหลมๆเนี่ยผูกติดไว้ตลอดเวลาตีไปเนี่ยครับ มันก็จะจิกเนื้อใช่ไหมครับพระเยซูคริสต์ถูกตีนะครับถ้าเราจะเห็นในภาพเราจะเห็นว่าพระเยซูคริสต์ถูกผูกอยู่กับ
Thirty-nine.
เสานะครับหันหลังให้นะครับเขาจะเอาแส้ตีตั้งแต่บริเวณแผ่นหลังข้างบนลงไป จิกล่างลงไปถึงข้างล่างเลยนะครับ หนึ่งครั้ง นะครับ
เชื่อไหมภาพนี้พี่เต๋าดูไม่ได้
ดึงออก ดูไม่ได้นะครับมันมันทรมานมันครับ
ดูไม่ได้ ค่ะคน ไม่ไหวไป
แต่ว่าเขาจะตีอย่างนั้น สามสิบเก้าครั้ง เส้นประสาทกระดูกสันหลังบางคนจะถูกแส้เหล่านี้ทำลาย ไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดหรือว่าเกิดอาการ สะเทือนจนกระทั่งเส้นประสาทถูกทำลายบางคนอาจจะเสียชีวิตได้อย่างที่เรารู้มาแล้วครับสี่สิบครั้งเนี่ยมีคนตายครับ
Somebody died
แต่สามสิบเก้าอาจจะยังไม่มีแต่บางคนที่
before
ทนไม่ได้หลังจากถูกเฆี่ยนสามสิบเก้าครั้งแล้วจะเสียชีวิต
they reach thirty-nine slash.
เมื่อสักพักหนึ่งหลังจากเส้นประสาทถูกทำลายแล้วจะเสียชีวิต และนั่นพระเยซูคริสต์อาจจะเสียชีวิตหลังจากถูกโบยตีสามสิบเก้าครั้งก็เป็นไปได้นะครับ การแบกไม้กางเขนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นหลังจากถูกเฆี่ยนตีแล้วเขาจะเตรียมตัวไปนักโทษบางคนนะครับ
The
จะถูก
after
ติด ผูกมัดกับไม้กางเขนนะครับเขาจะต้องเดินทางไปยังแดนประหาร
he has to carry his
จะเป็นระยะ ทางอาจจะเป็นไมล์หนึ่งนะครับมีคนเชื่อว่าพระเยซูคริสต์เดินทางประมาณ
cross
ไมล์ครึ่งนะครับ
place that he is going to be
ที่จะไปถึงหลักประหารนะครับ
crucified.
ที่เขาจะทำอย่างนั้นเพื่อต้องการประจานนักโทษคนนั้นครับ
Why? The Roman wants to
นักโทษ ที่มีโทษสมควรจะตายและถูกลงโทษแล้วจะต้องถูกประจานเดินไปทั่วเมืองนะครับเพื่อให้ทุกคนเห็นและจะรู้ว่าคนนี้ทำความผิด
yeah insult, mock,
ไม่สมควรจะเป็นเยี่ยงอย่างทุกคนจะกลัวและจะคิดเลยว่าเราจะไม่กล้า
so that whoever
ให้ตัวเราเองไปอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้นเราจะไม่ทำผิดอย่าง นั้น
want to
นะครับ
be
ดังนั้นนักโทษหรือคนที่ถูกลงโทษเนี่ยจะต้องแบกกางเขนเดินไปเป็นระยะทางไกล
enemy to the Romans, the Romans
เพื่อประจานตัวเองให้ประชาชนทั่วไปเห็น
Roman wants to
ว่า
scare the people.
ฉันจะไม่เอาเป็นเยี่ยงอย่าง และนักโทษคนนั้นจะต้องแบกกางเขนของตัวเอง
When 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 you
เขาเชื่อกันว่ามีอยู่สองวิธีนะครับที่โรมันเนี่ยจะใช้ในการ
is
ทำฆ่านักโทษเหล่านี้ด้วยวิธีนี้นะครับก็คือเขาจะเอา ไม้
it's very painful.
ปักลงไปตรงกลางหลุมนะครับให้มันยึดมั่นไว้นะครับแล้วก็นักโทษจะแบกไม้อีกท่อนหนึ่งซึ่งเหมือนหมอนรถไฟนะครับ เป็นไม้ใหญ่นะครับที่จะ control มือของเขาไว้ได้มีน้ำหนักมากนะครับ ไม้ท่อนนี้จะมีน้ำหนักมากพอๆกับท่อนที่ต้องปักลงไปเป็นแกนนะครับ และก็เขาจะต้องแบกไปจนกระทั่งถึงไม้กางเขน และเอาไม้ท่อนนี้ครับติดกันตอกติดนะครับ แล้วก็ ผูกบางครั้งอาจจะผูกมือให้อยู่กับไม้นั้นเพื่อจะแน่นและไม่หลุดออก เขาจะใช้ตะปูตอกทะลุเท้าของนักโทษนะครับ วิธีจะตอกทับเท้านักโทษ นักโทษจะต้องเอาเท้าไขว้กันนะครับ ไขว้กันเพื่อจะตอกตะปูดอกเดียวนะครับ แล้วเขาจะตอกทะลุ เท้าไปนะครับเขาอาจจะมีที่ให้นักโทษคนนั้นยืนอยู่นิดหน่อย
Hand on.
เพื่อที่จะสามารถรับน้ำหนักตัวเองได้นะครับ แต่เราลองคิดดูครับว่าคนที่ถูกตอก เราเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ถูกตอกอยู่บริเวณ
โอ้
ตรงข้อมือนะครับ ลงมาที่กระดูกนะครับ เพื่อจะรับน้ำหนัก เมื่อคนที่ถูกน้ำหนักทั้งตัวดึงลงมาเรื่อยๆ นะครับ เขาจะต้องทิ้งน้ำหนักลงบนขานะครับ แต่ขาเองก็ถูกตะปูตอกอยู่ด้วยความเจ็บปวด พระเยซูคริสต์จะต้องดันน้ำหนักตัวเองขึ้น มันจะเป็นภาพของความเจ็บปวดครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่าเมื่อน้ำหนักทิ้งลง ดันขึ้น เจ็บทั้งขึ้นทั้งล่องครับ เป็นความรู้สึกที่เจ็บปวดนะครับ นักโทษอาจจะถูกใช้กางเขนแบบกากบาทก็ได้นะครับ ที่จะเอามือตอกติดไว้นะครับ กับไม้กางเขน ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตาม นักโทษคนนั้นจะต้องทรมานมาก การตายบนไม้กางเขนเป็นการตายแบบช้าๆนะครับ
Slowly
การประหารด้วยวิธีการตรึงกางเขนไม่ใช่เป็นการฆ่าที่ปราณี
painful.
นะครับ
โหดร้าย
เดี๋ยวนี้ปราณีเดี๋ยวนี้ฉีดยาใช่ไหมครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเสียชีวิตตึ๊บไปละ เมื่อก่อนยิงก็ยังปราณีนะครับ พยายามยิงหัวใจนะครับ
สมัยก่อนใช้ตัดหัว
เมื่อก่อนตัดหัว ก็ชุบเดียวใช่ไหมครับ
Yeah, they cannot live well.
เดี๋ยวนี้ แถวตะวันออกกลางก็ยังตัดหัวอยู่เนาะน่ากลัว
ครับ
They cannot live well.
แต่ว่าถ้าเกิดการที่ทำให้ตายอย่างช้าๆ เป็นการตายแบบทรมานมากครับ พวกโรมันนะครับ หลังจากตอกตรึงบนกางเขนเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะยกกางเขนนั้นนะครับ มาหย่อนลงในหลุมที่ขุดไว้นะครับ เขาก็จะตอกเพื่อให้กางเขนนั้นแข็งแรงมั่นคงไม่ให้โคลงเคลง เมื่อนักโทษคนนั้นเริ่มถูกเอากางเขนหย่อนในหลุม นั่นเป็นเริ่มต้นของการตายแบบทรมานมาก เพราะมันเป็นการตายแบบช้าๆ นักโทษคนนั้นจะต้องยืนอยู่บนนั้น บางคนใช้เวลา ทั้งวัน แล้วก็ไม่เสียชีวิตนะครับ เพราะว่าเราสังเกตได้ว่าจากการที่ทหารโรมันต้องมาดูก่อนว่าพระเยซูคริสต์เสียชีวิตหรือยัง ถ้าคนนั้นไม่เสียชีวิตเขาจะทำอะไรรู้ไหมครับ เขาจะทุบกระดูกขาเพื่อไม่ให้มีน้ำหนักไม่ให้มีกำลังที่จะรับน้ำหนักแล้ว หลังจากนั้นเขาทิ้งลงแล้วก็คนนั้นจะหายใจไม่ออกแล้วครับเพราะว่าปอดหรือร่างกายจะทำงานไม่ได้น้ำหนักตัวทิ้งลงมาหมดแล้วเขาก็จะสิ้นชีวิต ถ้ายังไม่สิ้นชีวิตเขาก็จะทุบมือกระดูกมือ เพื่อจะไม่มีแรง รับไว้และจะเสียชีวิตนะครับถ้ายังไม่แน่ใจอีกเขาจะเอาหอกแทง ให้ แน่ใจว่าเสียชีวิตแล้วนะครับ
โหดนะ
ครับ การทำให้ตายอย่างช้าๆเป็นการลงโทษที่สมัยก่อนถือว่าสาสมกับความผิดที่คนคนหนึ่งได้ทำไปนะครับ ไม่ว่านักโทษคนนั้นจะเริ่มตายเมื่อหลังจากถูกโบยตีหรือตายเมื่อแบกกางเขนหรือตายเมื่อขึ้นไปถูกตรึงบนไม้กางเขนหรือจะตายหลังจากทรมานจนเสร็จสิ้นหมดแล้ว นักโทษคนนั้นจะต้องทรมานมากนะครับ เรารู้ว่าพระเยซูคริสต์ไม่มีกำลังมากพอที่จะแบกกางเขน เพราะในพระคัมภีร์บันทึกไว้ว่าเขาต้องเกณฑ์โยเซฟชาวอาริมาเธียมาช่วยแบกกางเขน เราลองคิดถึงสภาพพระเยซู คริสต์
Jesus is exhausted.
ระหว่างที่ ต้องแบกกางเขนไปพระองค์ไม่มีกำลังแล้ว
He cannot carry his cross.
พระองค์ถูก คนยิวทรมานก่อนโบยตีก่อน
Have to
นะครับถมน้ำลายรด
uh,
พระองค์
a guy in the
พระองค์มาถูกทหารโรมันโบยตีอีกสามสิบเก้าที
side
พระองค์ถูกคนเหล่านั้นบังคับให้พระองค์ต้องเดินทางระยะไกลเพื่อประจาน
uh, Step by step.
ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครก็ตามนักโทษคนนั้นนะครับ
To carry เมื่อเข้าใจผิด
จะต้องเจ็บปวดแสนสาหัส ลองพิจารณาดูครับว่า ทุกนาทีที่นักโทษคนนั้นอยู่บนไม้กางเขน ลมหายใจแต่ละ ลมหายใจที่เขาหายใจเข้าและหายใจออกมีความหมายต่อเขาเหลือเกิน ถ้าเขาจะพูดอะไรมาสักประโยคนึง ก็เป็นประโยคที่เขาต้องรวบรวมกำลังมากมายที่จะพูดออกมา
John also said, when we look
และพระเยซูคริสต์ได้พูดเราทราบจากพระคัมภีร์นะครับอย่างน้อยเจ็ดพระดำรัส
in more detail.
พระองค์ได้ตรัส
Yeah,
เราเข้าใจว่าประโยคแรกที่พระองค์พูดนั้นคือพระองค์บอกว่า
seven words
โอ้พระบิดาเจ้าข้า
that he said
ขอโปรดอภัยโทษเขา เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไร
Forgive them because they don't know what
นี่เป็นประโยคแรกที่พระ เยซูคริสต์พูดอยู่ในลูกาบทที่ยี่สิบสามข้อ สามสิบสี่
they are doing.
เป็นถ้อยคำแห่งการอภัยโทษ พระเยซูคริสต์รวบรวมลมหายใจที่พระองค์มีอยู่ ที่น้อยนิดนั้น ด้วยความเหนื่อยอ่อนด้วยการถูกทรมานแต่พระองค์เริ่มต้นพูดว่าขอโปรดอภัยให้กับคนเหล่านั้นเพราะเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไร สิ่งที่สองที่พระเยซูคริสต์ได้พูดนะครับเป็นถ้อยคำแห่งความรอดพระเยซูคริสต์พูดกับ
The seven.
โจร สองคนครับเราจำได้ไหมครับโจรสองคนคุยกันครับ
He said to the thief, the thief.
โจรสองคนก็ถูกทรมานมาแต่ยังมีกำลังมากกว่าพระเยซูคริสต์ครับโจรหนึ่งบอกว่าถ้าท่านเป็นพระเจ้าเป็นไงครับ
If you
ลงไปสิช่วยตัวเอง
believe in the Son of God,
ก่อน แล้วมาช่วยฉันด้วย ถ้าเธอเป็นพระเจ้าจริงอย่างที่ฉันได้ยินอย่างที่คนอื่นบอกช่วยตัวเองก่อน
rescue yourself and rescue and save me.
ทำไมไม่เชื่อ
เป็นคำพูดแบบไหนครับ
ท้าทาย
เยาะเย้ย
เยาะเย้ยท้าทายใช่ไหมครับถ้าเก่งจริงก็ลงไปสิใช่ไหมครับ
ไม่ต้องมาช่วยเราด้วย
<laughs> แต่ว่านักโทษอีกคนหนึ่งครับเขาบอกว่า
The second one.
โอ้เธอคือจะพูดภาษาเราแกไม่รู้เลยนะว่าแกพูดกับใครอยู่ เราอะมีความผิดแต่ท่านผู้นี้
We deserve to die,
ไม่มีความผิด ที่เราต้องต้องลงโทษเนี่ยต้องตายเนี่ยเราสมควร
but this, but he
แต่พระเยซูคริสต์ไม่สมควรเลยและพระเยซูคริสต์เห็นท่าทีการกลับใจของผู้ชายคนนั้นพระเยซูคริสต์บอกกับ โจรคนที่สองว่าไงครับ
So he said to
วันนี้
the second thief that today you will be with
เจ้าจะ อยู่กับเรา ในเมือง บรมสุขเกษมนี่เป็นเรื่องที่ เราต้องเรียนรู้มากเลยนะครับพระเยซูคริสต์บอกว่าวันนี้นะครับ
me in the paradise.
โจรคนนี้จะไปอยู่กับพระองค์นะครับคนยิวเคยเชื่อไว้ว่างี้ครับเวลาเขาตายแล้วเขาจะต้องไปอยู่แดนชำระครับเขาจะต้องไปรอคอยกว่าจะได้ไปอยู่สวรรค์ยังไม่ได้ไปสวรรค์ครับเขาต้องอยู่แดนชำระไปอยู่แดนดินแดนหนึ่งที่รอคอยก่อนจนกว่าถึงวันสุดท้ายแล้วเขาจะได้ไปสวรรค์แต่พระเยซูคริสต์บอกว่าไม่ครับวันนี้ครับนักโทษคนนี้ครับจะไปอยู่กับพระองค์ในเมืองบรมสุขเกษม
Paradise.
พระเยซูคริสต์เปิดโอกาสทำลายกฎเกณฑ์ทั้งหมดที่มีอยู่พระเยซูคริสต์นำคนหนึ่งที่ทำความผิดมากมายแต่เขากลับใจละพระองค์บอกว่าเขาจะได้ไปอยู่กับพระองค์ที่เมืองบรมสุขเกษม
He has done
เป็นถ้อยคำแห่งความรอด
sin. He committed sins all his life,
ลมหายใจ เฮือกที่สองที่พระเยซูคริสต์รวบรวม
but on the last minute
พูด พระองค์บอกกับโจรคนข้างๆครับว่า
God
วันนี้
uh,
ท่านจะอยู่กับเราในเมืองบรมสุขเกษมนี่เป็นถ้อยคำแห่งความ
confessed and accept Christ
รอดที่เราทุกคนก็ได้ยินประโยคนั้นจากพระองค์ด้วยครับ
as Savior.
เมื่อเราเสียชีวิตไป วันหนึ่งเราจะได้ไปอยู่กับพระองค์ในเมือง
So when we die today, we will be with him
บรมสุขเกษม ถ้อยคำที่สามที่พระเยซูคริสต์
in paradise.
รวบรวมและพูดออกมา
The third
เป็นถ้อยคำ
saying,
แห่งความรัก พระองค์พูดอย่างนี้ครับ
the words of love.
พระองค์บอกในยอห์นบทที่สิบเก้านะ ครับในขณะที่พระองค์มองที่แมรี่
He said, uh, when he looked at Mary,
พระองค์บอกว่าหญิงเอ๋ย จงดูบุตรของท่านเถิด
her mother, uh, woman,
พระเยซูคริสต์บอกกับยอห์นว่า
uh, he
ยอห์นจงดู มารดาของเธอเถิด
and said to John,
และตั้งแต่วันนั้นนะ ครับ
look at your mother.
ยอห์นได้รับพระเยรับแมรี่ไปอยู่ด้วย
So
ดูแลแมรี่อย่างดี
since
แล้วคิดว่าประโยคที่พระเยซูคริสต์พูดเป็นประโยคแห่งความรักนะครับ
then John
ในขณะที่พระองค์อยู่บนไม้กางเขนพระองค์ยังห่วงคนที่อยู่ข้างล่าง
his mom
เวลาเรากำลังจะตายเวลาเรารู้ว่าเราจะตายแล้วเราคงจะค่อยๆคิดถึงตัวเองมากกว่าใช่ไหมครับแต่พระเยซูคริสต์มองไปที่แมรี่ แม่ของพระองค์เป็นหญิงกำพร้า เป็นเป็นหญิงที่สาเราเข้าใจว่าโยเซฟเสียชีวิตไปแล้วเวลานั้นนะครับเป็นหญิงม่ายนะครับ พระเยซูคริสต์มีน้อง
Maybe
แต่ว่าน้อง อาจจะไม่เชื่อใน
Joseph already passed away.
พระเยซูคริสต์และเขาไม่ที่ จะดูแล
So no one take care of
พระเยซูฝาก
Mary. So he leave Mary
แมรี่ฝากพระมารดาของพระองค์ไว้กับยอห์น
with John, his responsibility
ให้ช่วยดูแลต่อ
to take care.
พระองค์กำลังบอกอย่างนี้ครับว่า คนที่พระองค์รักอ่ะแม้พระองค์จะเจ็บปวดแต่พระองค์ฝากคนเหล่านั้นไว้ นั่นเป็นถ้อยคำแห่งความรัก
Only
และถ้อยคำต่อไปที่พระคริสต์พูดคือคำว่าเอลี
Everything run away. The situation, political situation
เอลี ลามาสบักธานี
Forget James.
ซึ่งแปลว่าพระองค์พระเจ้าของข้าพระองค์ไฉนถึงทอดทิ้งข้าพระองค์
That.
Yeah.
เป็นถ้อยคำแห่งความเจ็บปวดครับพระเยซูคริสต์ไม่เคยพรากจากพระบิดา
Yes.
พระเยซูคริสต์ไม่เคยพรากจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่เวลานั้นพระเยซูคริสต์รับความบาปของมนุษย์ทั้งหมด
And James also.
และความบาปนั้นเองทำให้พระเยซูคริสต์ถูกตัดขาด เรื่องนี้กำลังสอนเราครับว่าไม่ว่าเมื่อไหร่ ก็ตามที่เรามีความบาป
And then David,
Yeah.
ไม่ว่าเราจะเป็นใครครับความบาปจะตัดขาดเราจากพระเจ้าแม้กระทั่งพระเยซูคริสต์ครับพระบุตรของพระเจ้า
son he was the first one who
พระองค์ถูกตัดขาดจากพระเจ้าด้วยความบาป
marched down die.
ไม่มีข้อยกเว้นครับเมื่อไรที่เรามีความบาป
He died.
Stephen was
เราจะถูกตัดขาดจากพระเจ้า
Uh, still
แต่ขอบคุณพระเจ้าครับวันนี้เพราะพระโลหิตของพระองค์
blood.
เพราะการตรึงบนไม้กางเขน การคืนดีจึงกลับมาถึงเมื่อเราสารภาพความบาปของเรา พระองค์ทรงสัตย์ซื่อ และเที่ยงธรรม
So when we confess our sin,
ก็จะทรงโปรด ยก
He is faithful.
บาปของเราและจะ ทรงชำระ
He will forgive
เราให้พ้นจากการ บาปทั้งสิ้น
all the sin that we
เมื่อไรก็ตามที่เรามีความบาปเราขอพระเจ้าชำระยกโทษให้กับเราให้เราสารภาพกับพระองค์และความการคืนดีกันพระโลหิตของพระองค์จะชำระเราให้เราได้กลับมาเป็น
have done. Whenever we then
บุตรของพระองค์อีกครั้งหนึ่งนะ
everyone can again.
ครับ
He said,
ถ้อยคำที่สี่ที่พระเยซูพูดเป็น
the only we, we are not qualified.
ถ้อยคำแห่งความเจ็บปวดและถ้อยคำที่ ห้านะครับ
Only he was qualified.
พระเยซูคริสต์พูดว่าเรากระหายน้ำ
So he said that the
เป็นถ้อยคำ ที่พระองค์เองพูดให้สำเร็จตามพระวจนะ
word I thirst.
High priest.
ที่บันทึกไว้นะครับในสดุดีบทที่หกสิบเก้าพูดถึง
So
เล็งเห็นถึงพระเยซูคริสต์นะครับ ถ้อยคำต่อไปนะครับที่บันทึกอยู่ในลูกาบทที่ยี่สิบสามข้อสี่สิบหกนะครับพระเยซูคริสต์พูดว่าพระบิดาเจ้าข้าข้าพระองค์ฝากวิญญาณจิตของข้าพระองค์ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์
And then he said,
พระเยซูคริสต์ฝากชีวิตของพระองค์
commit my spirit
ไว้ในมือของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่
to you.
และเป็นถ้อยคำเดียวกันที่เราเองจะฝากชีวิตของเราไว้กับพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ และเรามาถึงถ้อยคำสุดท้ายครับถ้อยคำ ที่เจ็ดครับพระเยซูคริสต์ตรัสว่า
The last word, the seven
สำเร็จแล้ว ในยอห์นบทที่สิบเก้าข้อสามสิบเป็นถ้อยคำแห่งชัยชนะ
six, seven saying in verse two thirty
เป็นถ้อยคำที่พระเยซู คริสต์ประกาศว่า
is the verse thirty-two.
พระองค์สำเร็จแล้ว
It finished.
ยอห์นบทที่สิบเก้านะครับข้อตั้งแต่ข้อยี่สิบหกถึงสามสิบครับเราจะเห็นได้ว่าเป็นข้อความที่พระเยซูคริสต์พูดกับพระมารดาของพระองค์ใช่ไหมครับว่า หญิงเอ๋ยจงดูบุตรของท่านเถิด
Finish the job that God has given you.
ข้อยี่สิบเจ็ดพระเยซูคริสต์บอกว่าสาวกคนนั้นก็คือสาวกที่พระเยซูทรงรักนะครับยอห์นจงดูมารดาของท่านเถิดและหลังจากนั้นยอห์นก็ได้รับมารดาของพระองค์มาอยู่ในบ้านของตนและหลังจากนั้นข้อยี่สิบแปดพระเยซูคริสต์บอกว่าเพื่อให้เป็นไปตามพระธรรมพระองค์จึงตรัสว่าเรากระหายน้ำข้อยี่สิบเก้าบอกอย่างนี้นะว่ามีภาชนะใส่น้ำส้มองุ่นวางอยู่ที่นั่นเขาจึงเอาฟองน้ำชุบน้ำส้มองุ่นใส่ปลายไม้หุสบชูขึ้นให้ถึงพระโอษฐ์ของพระองค์เมื่อพระเยซูทรงรับน้ำส้มองุ่นแล้วพระองค์ตรัสว่าสำเร็จแล้วและทรงก้มพระเศียรลงสิ้นพระชนม์ พระเยซูคริสต์ห่วงคนอื่นๆครับ คนที่ทำร้ายพระองค์ พระองค์อธิษฐานยกโทษให้เขา โจรที่ตรึงข้างๆกล่าวคำหยาบช้าพระองค์ครับ พระองค์ทรงเปิดประตู ต้อนรับเขา
Jesus Christ to the one who
ในสวรรค์ครับ
crucified
แม่ฝ่ายโลกของพระองค์ครับ นางมารี พระองค์ทรงห่วงเขา
and he
พระองค์บอกกับยอห์นสาวกที่พระองค์ทรงรักว่า
concerned his mother
ให้ดูแล ให้ รัก
and leave her with
เหมือนเป็นแม่ของตัวเอง
his disciple.
คำพูดแต่ละประโยคที่พระเยซู คริสต์ พูดนั้น
Every word that he said
เป็นคำพูดเพื่อคนอื่น
on the cross,
เพื่อคนที่ พระองค์ทรงรัก
uh, not for himself, but for
และข้อยี่สิบแปดครับ เพื่อเป็นจริงตามพระวจนะพระองค์จึงบอกว่าเรากระหาย
for others
น้ำ
not for else.
และเมื่อพระองค์รับน้ำนั้นแล้ว พระองค์จึงตรัสว่าสำเร็จแล้ว
When he
และก็สิ้นพระชนม์
said, after he said was, he tested
ตอนจบของ เรื่องเราครับ พระเอกตายครับ
the uh, vinegar.
คนดีแพ้คนเลวครับ
Then he said, finish.
ดูเหมือนจะไม่สำเร็จครับ ตอนจบเรื่องของเรา พระเยซูคริสต์ถูกเขาทำร้าย
He gave up his spirit.
ถูกเขาทรมาน
Mm.
และสิ้นพระชนม์ลง เรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อไปครับ ถ้าเราดูตอนจบเนี่ยเราเห็นว่า
You can see later process
คนดีแพ้คนเลวพระเอกตาย
take up my spirit, I return my spirit now.
ตอนจะจบเรื่องแล้ว ในสายตาคนทั่วไปจะรู้สึกว่าเรื่องนี้มันไม่สำเร็จครับ ถ้าพระเอกตายมันต้อง ไม่สำเร็จใช่ไหมครับ
Many people feel that he
ถ้าคนดีแพ้อธรรมต้องไม่สำเร็จ
died, he failed,
ในสายตาคนทั่วไปมัน เหมือนเป็นอย่างนั้นนะครับ
but he lose from บัลลังก์
และเรื่องอย่างนี้ เกิดขึ้นกับชีวิตเราด้วย
not life.
ดูเหมือนในสายตาคนทั่วไปมองว่าชีวิตเราอะ มันไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ดูเหมือนว่าเมื่อเราทำตามวิธีของพระเจ้า เมื่อเราเชื่อฟังพระองค์ เราเชื่อเราวางใจ ชีวิตเรายังดูเหมือนไม่สำเร็จครับ ยังดูเหมือนมีปัญหาอยู่ ยังดูเหมือนว่าเมื่อเราอดกลั้นอดทน เมื่อเราพยายามแก้ปัญหาด้วยวิธีของพระเจ้า ดูเหมือนปัญหาไม่หมดครับ นั่นมันเป็นอย่างนั้นในชีวิตของเรา การดำเนินชีวิตตามคำสอนพระเยซูคริสต์ อาจจะดูเหมือน ไม่สามารถแก้ปัญหา ดูเหมือนยังไม่สำเร็จ ดูเหมือนว่าต้องใช้วิธีโลกมาช่วย
In
ถ้าทำตามวิธีพระเยซูคริสต์สงสัยว่าจะ
Roman soldiers
ไม่
pierced his side
สามารถที่จะสำเร็จอย่างโลกได้
as people.
แต่พระเยซูคริสต์พูดคำว่าสำเร็จแล้ว ในความหมายภาษากรีกตรงความหมายเดียวกันกับคำว่าจ่ายหนี้ชำระทั้งหมด
Three.
พระเยซูคริสต์กำลังบอกว่าพระองค์ได้จ่ายหนี้ชำระทั้งหมดแล้วครับ เวลาพระเยซูคริสต์ยอมทุกอย่างจนกระทั่งถูกตรึงบนไม้กางเขน พระองค์ให้ทั้งหมดแล้ว สำเร็จแล้ว หมายความว่าพระองค์จ่ายหนี้ของเราทั้งหมดแล้ว ทุกคนที่เชื่อวางใจในพระองค์
Pay
ไม่ต้องจ่ายหนี้ด้วยตัวเองอีกต่อไป
all the debt that we owe.
งานพระเยซูคริสต์สำเร็จแล้วครับ พระองค์จ่ายหนี้ หมดแล้ว
The debt that we owe that God understanding
แต่งานของมนุษย์นะครับ เพิ่งจะเริ่มต้นครับ
realize.
The debt that we owe,
มนุษย์ ต้องมาเชื่อวางใจในพระเยซู
we owe to
คริสต์
or owe to God.
ถ้ามนุษย์คนนั้นไม่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เขาจะไม่สามารถรับการจ่ายหนี้ทั้งหมดนั้นได้
ที่มันคิดไว้เนี่ย
มนุษย์คนนั้นจะต้องยอมรับการชำระหนี้นั้นด้วยการเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ เราทุกคนก็เหมือนกันครับ เราจะต้องยอมรับการจ่ายหนี้นั้นโดยพระเยซูคริสต์ เราจะต้องเข้ามายอมรับวิธีการของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์สอนเรา งานพระเยซูคริสต์เสร็จแล้วครับ พระองค์ไปสวรรค์แล้วครับ พระองค์มอบงานต่อให้สาวก เราลองคิดดูครับ คนที่ทำงานมาตลอด เสียสละทั้งหมด และมอบงานต่อให้คน สิบสอง คนครับ คนที่ไม่มีการศึกษาดี สิบสอง คน คนที่ไม่แน่ใจว่าจะไว้ สำหรับผมนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะไว้ใจได้ดีหรือเปล่า คนที่หนึ่งในนั้นปฏิเสธพระเยซูคริสต์ คนที่หนึ่งในนั้นเป็นคนทรยศพระเยซูคริสต์ คนที่หนึ่งในนั้นเป็นคนสงสัยไม่เชื่อ บอกว่าถ้าฉันไม่ได้แยงเข้าไปที่นิ้ว ฉันจะไม่เชื่อหรอก คนที่อยู่กินกับพระองค์มา ที่พระองค์ใช้เวลาด้วยกัน แต่ว่าบางครั้งยังสงสัยอยู่ ถ้าพระเยซูคริสต์มอบหมายให้งานคนเหล่านี้ ผมมองด้วยสายตาฝ่ายโลก ผมก็คิดว่ามันจะสำเร็จได้อย่างไร แต่พระเยซูคริสต์ไม่ได้สงสัยเลยครับ พระองค์มอบงานเหล่านั้นให้กับสาวก สิบสอง คน อะไรจะเกิดขึ้นครับ ถ้าสาวก สิบสอง คนทำงานนี้ไม่สำเร็จ ถ้าสาวก สิบสอง คนล้มเหลวละทิ้งงานก่อน วันนี้พระเกียรติคุณจะไม่มาถึงเราครับ พระเกียรติคุณจะมาถึงเฉพาะตรงยุโรปหยุดและไม่ต่อมาที่เอเชีย ไม่ข้ามต่อมาถึงประเทศไทย ไม่ต่อมาจนถึงเรา ถ้าสาวกทิ้งงาน งานพระองค์จะไม่สำเร็จ วันนี้งานพระองค์สำเร็จในชีวิตของเราแล้วครับ พระเยซูคริสต์พูดคำนี้ พระองค์ไม่ได้หมายความว่าพระองค์สงสัยอยู่ว่าชีวิตงานที่พระองค์มอบต่อนั้นจะสำเร็จหรือเปล่า พระองค์บอกว่าสำเร็จแล้วและพระองค์สิ้นพระชนม์ พระองค์รู้ว่างานที่พระองค์มอบต่อมาในชีวิตของเรานั้นจะสำเร็จครับ แต่เรายังคงต้องสารงานนั้นต่อไป พี่น้องครับ ถ้าเราเป็นเปโตร ถ้าเราเป็นโทมัส หรือถ้าเราเป็นเปาโล ถ้าเราเป็นสาวกคนใดคนหนึ่ง และเราทิ้งงานของพระองค์ก่อน งานพระองค์จะไม่สำเร็จ จะไม่ต่อมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ขอบคุณพระเจ้าครับ คนเหล่านั้นยังคงรับใช้ทำงานนั้นต่อไป แต่วันนี้งานนั้นมาถึงเราแล้วครับ วันนี้เป็นวันที่เรารับรู้และเราจะต้องเริ่มต้นครับ พระองค์สำแดงงานทั้งหมดด้วยชีวิตของพระองค์ พระองค์บอกว่านี่เป็นวิธีของพระองค์ พระองค์จะยอม พระองค์จะเสียสละ พระองค์จะทุ่มทั้งชีวิต และนี่เป็นวิธีที่พระองค์กำลังบอกให้เราทำตาม เราจะต้องสารงานนั้นต่อไป งานนั้นจะต้องเริ่มต้นในชีวิตของเรา ชีวิตเราจะมีผลกระทบต่อคนอื่นต่อไปครับ พระสัญญาทั้งสิ้นที่มีในชีวิตพระเยซูคริสต์จะส่งต่อมายังชีวิตของเรา คำเผยพระวจนะที่จะเป็นจริงจะเกิดขึ้นจริงเพราะชีวิตของเรา คำสอนเหล่านั้นจะเกิดผลในชีวิตของเราต่อไป เพราะสิ่งที่ทำบนไม้กางเขนได้สำเร็จแล้ว
เอเมน
และผลนั้นจะมาต่อในชีวิตของเรา เพียงแต่เรารับงานเหล่านั้นด้วยความเชื่อ พี่น้องครับ อาจจะมีคนมาบอกข้างๆคุณครับว่า ไม่หรอก คุณทำไม่ได้ คุณจะล้มเหลว คุณจะเชื่อฟังพระองค์ไม่ได้ แต่มันไม่เป็นจริงครับ พระเยซูคริสต์ประกาศ เมื่อ สองพัน ปีก่อน สำเร็จแล้ว
เอเมน
และสิ่งเหล่านี้จะเป็นจริงในชีวิตของเรา ด้วยการที่เราเชื่อเช่นนั้น รับต่อมา และงานของพระองค์จะสำเร็จในชีวิตของเรา ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ ขอพระเจ้าช่วยเราครับ ถ้าเรารู้สึกหรือคิดว่ามันอาจจะไม่สำเร็จในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าช่วยครับ พระองค์ทำสำเร็จได้ในชีวิตของคนอ่อนแอ คนไร้การศึกษา คนขาดความเชื่อ พระองค์ก็จะทำสิ่งเหล่านั้นได้ในชีวิตของเราด้วย